กำลังจะทำการแข่งขันศึกมวยทะเลชิงแชมเปี้ยน รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีในรอบที่ 2 ครับ ฝ่ายแดงนั้น โชกุนศิษย์พ่อปั่นครับ วันนี้โชกุนพบกับ
ครับ
นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับปิ๊งปิ๊งศิษย์หมู่เก้า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับขณะนี้กำลังจะมีการจุดพะเนียงครับอยู่ฝั่งริมแม่น้ำชีครับ
โอ้ ชนะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเลยนะครับ คือผู้ชนะคู่นี้อย่างน้อยมีเงินในถุงแล้ว100 บาท
ก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้พะเนียงนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ
ส่วน ผู้ชนะนั้นมีโอกาสคว้าเข็มขัดพร้อมเงิน500 บาท นะครับ
อาจได้รับอันตรายได้ครับจากพลุพะเนียงครับก็ขอประชาสัมพันธ์ครับอีกสักครู่เราจะจุดพะเนียงนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับรถอีซูซูบล
ตามดูนะครับ
7684ครับมหาสารคามครับ
โชกุนนั้นมุมแดงครับจริงๆนั้นน้ำเงิน
ขออนุญาตท่านเคลื่อนย้ายรถด้วยนะครับเนื่องจากว่าอยู่ใกล้สถานที่จุดพะเนียงครับ
ในรอบที่สองนะครับ พูด ยกที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มันมีปัญหา
เอาละครับมาดูตอนนี้ว้าย
ก็คือว่า
มวยแรงครับแม่ ลูกนี้พุ่งแรงครับเมื่อสักครู่ปล่อยขวาไปซ้ายหยอกหยอกขวาเล่นเล่นเอามุมแดงแล้วจิ้มครับเอาไว้มาไว้ไว้กูย่อมขึ้นไปไว้เอา
ใจและตอน มองไม่เห็น โอ้โห
มาไปไว้เอาละไว้
ครับอย่างครับ
ไว้แล้วมุมแดงเริ่มจะกอดดวงเหนียวเอาแล้วครับตอนนี้แม่เอาอุ้ยแล้วจิ้มลงจิ้มลงขวางั้นลงงั้นลงจิ้มแยงแยงไว้จิ้มจะลงไม่ลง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 โอ้ยจิ้มไว้จิ้มไว้แล้วก็แม่มีสวนต่อยครับแดงมุมแดงเริ่มจะตั้งตัวมุมแดงเอาจะขึ้นได้หรือโอ้ย
น้ำเงิน
ยับเขาไม่ไกลมาสันมา เริ่มขยับเริ่มจะเห็นเหลี่ยมครับตอนนี้มุมแดงบอกมึงแน่มึงเขามาหากู
ยกที่สองนักกีฬาพร้อม
กูจะยอมหรือไม่วะให้ เอาละครับ กรรมการชาวลิตครับ แม่เป่านกหวีดแล้วเอามึงออกมาออกมามึงอย่างวีถอยแถวมึงวางแล้วมายังมาเอาไว้
เงินครับ น้ำเงินถ้าชนะได้เข้ารอบเลยนะครับ
เริ่มจะมีเหลี่ยม เอาละครับตอนนี้แม่ไฟมามึงแย่งตามึงวีตีตามแล้วมึงไว้มึงออกมามึงออกมาจับไว้ อย่ามาไว้นี่เอาเริ่มแย่ขวาไปหน่อยๆแล้วขวามุมแดงขวาจะแทงท้องแล้วก็แม่มุมไปที่ไปนั่นแล้วก็ตู้จับเอามุมแล้วจังหวะนี้เอาน้ำเงินเริ่มจะเสียเหลี่ยมแล้วแดงมึงเอากูอยู่เลยมึงเอากูอยู่ มึงกว่าไปถึงมึง มึงเอามึงชาวว่างมาดิเฮ้ย
น่าจะเป็น
เอา
หนึ่งล้างแชมป์ครับ
ยังไม่หล่นยังไม่หล่น
เพราะว่าเป็น นัก
เฮ้ยพ่อไปหันเอาไป ตีรัวรัว มึงอย่าหล่น มาหล่น หล่น มาหล่น ไอ้ เอา ขึ้นมา มึงขึ้นมา มึงขึ้นมานี่ บักดอกสับหัว เอา เออ แทงไว้ จิ้มไว้ เอา เอา
จิ้มเกลือ
เหมือนจะแย้ง เอา แดงแทงไว้ แดง เอา น้ำเงินขยับหนี แดงแทง แทง จิ้ม โอ้ย มึงมา เฮ้ย ขึ้นมา โอ้ย มึงเด้อ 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 กูสูนเลยนะมึงนี่ มึงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เอา เอา เดี๋ยวมันไว้
เรียบร้อยครับ โอ้ มวยคู่นี้ถูกคู่ครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับครับ ก่อนหน้านั้นน้ำเงินครับยำแดงครับ แต่ว่ายกนี้แดงยำน้ำเงินครับ
มวยมึงชนะเสียเนี่ย ครับ ตอนนี้ขอ เอาแล้วครับ ขยับเข้ามา มุมแดงบอกมึงอย่าเข้ามา มึงอีกก่อน ตีมึงนะ กรรมการเป่า แล้วมุมน้ำเงินเริ่มจะโยกหลอก มึงตั๋วกูตีว่าหนึ่งหัน มึงว่าสิแพ้กู มึงก็แพ้ เอาละครับ เริ่มโยกหลอก ขยับมายังดูเหลี่ยม แม่ ขยับเข้ามายังไม่มีการจิ้ม ยังดูชั้นดูเชิง ระยะหมดแล้ว ปล่อยขวาไป ปล่อยขวา เอา เอา โอ้ย เอา เอาแล้วตอนนี้ สะบัดเกอ ใครลง ใครร่วง แม่ ใครจะได้เข้าต่อไป เข้ารอบต่อไป มุมน้ำเงินเริ่มจะกอด มุมแดงเกี่ยวไว้ได้หรือเปล่า เอา ตอนนี้จิ้มหน่อยด้วยขวา แม่ ซ้ายยังกอด น้ำเงินยังรอหาว่ายังไง ขยับเข้ามา แม่ มุมแดงเริ่มจะเหนียวรั้งลงไป จิ้ม ใครจะตะโกน เอ้า โอ้ย ยัง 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 แม่ ทั้งสองเริ่มจะ แม่ เหมือนกับจะตั้งตัว ตั้งตัวได้หรือเปล่า มุมแดง มุมน้ำเงิน มุมแดง แม่ แม่ ตอนนี้เริ่มดันกัน แม่ หัวตัดกันแล้วนี่ เอ้า มึงสู้ดิ เอาละมา หัวไปสิแข็งกว่ากันแล้วนี่ เอา มุมแดงและมุมน้ำเงิน แม่ กรรมการบอก แม่ ดูแล้ว ดูแล้ว แม่ ตอนนี้มุมแดงกับมุมน้ำเงิน กอดไว้ กอดไว้ โอ้ย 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 เอา แง่ไปเรื่อย มุมแดงเริ่มจะได้เปรียบ ไล่ไปแล้วครับตอนนี้ แม่ เริ่มจะนวด นวดไป แม่ ซ้ายจิ้ม ซ้ายจิ้ม แม่ มุมน้ำเงิน ถอย ถอยจากจะได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย เข้ามา ว่ายังไง แม่ เอา ว่ายังไง แม่น้ำเงินเข้าถึงมุมแล้ว น้ำเงินเข้าถึงมุมแล้ว น้ำเงิน โอ้
ครับโอเคครับแพ้แล้วนะครับ จบแล้วครับผมจบแล้ว
โอ้
จริงๆจริงๆฟาวตั้งแต่หัวชนกันนะครับเป็นข้อห้ามนะครับ เอาหัวเด้อหัวต่ำในฟาว
นะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมุมน้ำเงินครับ